สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับ ป้าแจ๋วนะครับ เพิ่นก็โพสต์ว่าสิพาหลานๆเนี่ยกลับยโสธรครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปเรียนอยู่นั่นซั่นพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดบอสบิ๊กลาวก็โพสต์นะครับ ถึงขั้นไปคอมเมนต์ถึงเพจป้าแจ๋วเลยครับพี่น้องเนาะ บอกว่ามาเรียนขอนแก่นเด้อจ้านะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ เอา เบิ่งครับว่าป้าแจ๋วเนี่ยจะพาลูกๆนะครับของบอสบิ๊กเนี่ยไปเรียนที่ขอนแก่นหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ แพรวพราวนะครับ ลาวก็โพสต์ถึงลูกๆทันทีนะครับ แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับ ลาวก็โพสต์เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง บอกว่าชีวิตคนเรามันไม่รู้หรอกว่าจะเจออะไรบ้าง จะมีวันพรุ่งนี้หรือเปล่า เหตุการณ์วันนี้ทำให้เรามีสติมากขึ้น อยากอยู่กับคนที่เรารักให้มากที่สุด วันนี้นอนกอดสองเต้า แม่รักลูกมากนะคะ หลับฝันดีนะลูกนะครับ พี่น้องนะครับ ลาวก็โพสต์ถึงลูกลาวแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายกับบอสบิ๊กนะครับ ลาวก็คิดถึงลูกลาวครับพี่น้องนะครับ แพรวพราวนะครับ ก็ยังคิดถึงลูกขนาดนี้นะครับ พอเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวครับพี่น้อง แล้วบอสบิ๊กแหละเพิ่นอยู่พุ้นน่ะ เพิ่นก็คิดฮอดนะครับพี่น้อง จั่ง FC ท่านนี้นะครับ ก็ไปคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ถึงเพจป้าแจ๋วคือกันครับพี่น้อง บอกว่าจริงค่ะ ให้เขาอยู่กับพ่อเขาบ้างนะคะ เด็กจะได้อบอุ่นค่ะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ FC ของบอสบิ๊กบางคนก็อยากให้มาอยู่กับคุณพ่อบ้าง ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็บอกว่าหัวอกคนเป็นแม่ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วสู้ๆนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าจริงค่ะ อยู่กับคนที่เรารักให้มากที่สุดก็พอค่ะ กอดลูกคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ นั่นแหละครับ FC ของแพรวพราวก็เข้าไปให้กำลังใจแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ ต่างคนก็ต่างฮักนะครับ ในส่วนของลูกครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็คิดถึงลูกนะ แพรวพราวก็คิดถึงลูกเหมือนกันครับพี่น้องนะครับ เอา ลองเบิ่งครับพี่น้องนะครับว่าป้าแจ๋วเนี่ยจะพาน้องๆนะครับกลับยโสนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยจะไปเรียนที่ยโสหรือว่าเรียนที่ขอนแก่นตามที่พ่อบิ๊กนะครับอยากให้ไปหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ